วันนี้เขาจะทำพิธีอะไรกันน้องพอรู้ไหมครับ
โกนผม
ตอนงานน้องพออ่ะโกนตัดผมตัดผมอยู่หนูหลับเลยเดี๋ยววันนี้มาดูน้องพีทจะหลับไหมครั้งนี้พี่สมศักดิ์ไม่มาแต่พี่สมศักดิ์ส่งกรรไกรทองคำมาให้เป็นทองคำที่ได้รับพระราชทานจากพระพันปีหลวงยังจำไม่ได้ว่าต้องทำอะไรบ้าง <laughs> เดินเข้ามาปุ๊บพี่จ๋าบอกว่าฉันไม่รู้เรื่องนะฉันเป็นคริสต์อ๋อฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
โตวันโตคืนนะลูกนะ
นี่ก็โตมากแล้วนะครับ นี่มันมันหนักมากแล้วนะฮะนี่คือฟูนี่คือฟู หนึ่งสองสามอ่า
น้องพออวยพรน้องพีทแล้วครับ
พี่พี่เอกผิดกรรไกรก่อน
ขอให้พระเจ้าอวยพรน้องพีท
โอ
โอ้
ยอะ kiss น้องพีททีหนึ่ง kiss น้องพีททีหนึ่ง
เขาบอกว่าให้พระเจ้าอวยพรน้องพีทครับ
โอ้ย มาเดี๋ยวคุณแม่ร้องไห้แล้วว่ะ คุณแม่ปลื้มมาก